สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับตอนนี้เลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับว่างจากงานละครอยู่ครับเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูปลาตัวใหม่นะครับของตู้แม่น้ำผมเนาะ นั่นก็คือเสือตอนะครับบอร์เนียวนะเพื่อนๆนะผมซื้อมา700 บาทนะครับ จากจตุจักรนะครับก็ ลายค่อนข้างชัดเลย สร้อยนี่รัดพุงเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้อาหารดูนะจะให้ออกมาโชว์ตัวหน่อย ประมาณนี้ครับก็จะให้กุ้งสดเหมือนเดิมครับนี่ อลิเกเตอร์ก็ ดูเหมือนจะยาวขึ้นหน่อยนะ คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่กินจุมากๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้กุ้งสดกินเหมือนเดิมนะเพื่อนนะก็1 อาทิตย์นี้ก็ตก หลายร้อยอยู่นะค่ากุ้งอย่างเดียวเนี่ย ก็มีหลายบ่อนะครับปลาที่บ้านเนาะ ก็จะมีพวก ปลากดนะครับทองคำนะกับ พวกตะเพียนตัวเล็กนะผมก็เอาไปไว้บ่อเล็กนะเพื่อนนะ ก็โดนไอ้อลิเกเตอร์ไล่งับนะผมก็ หางเหิงพระกุดหมดเลย ก็เลยเอาไปแยกไว้เลี้ยงเนาะตัวมันเล็กเกินไปนะครับ เสือตอออกมาแล้วครับเพื่อนๆก็ ลายมันจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับก็เป็นธรรมชาติของมันเนาะก็ ต้องคอยไล่สีนะครับพวกนี้ ตัวประมาณ6 นิ้วครับตัวนี้นะเพื่อนๆ สร้อยรัดพุงเลย ค่อนข้างชัดเห็นไหม นี่ ตัวนี้700 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ บอร์เนียวครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นเสือตอสุมาตรานะครับราคาก็จะโดดไปเป็นพันเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่า สุมาตรามันค่อนข้างลายค่อนข้างชัดค่อนข้างคมกว่านะครับ ฝาบอร์เนียวเยอะเนาะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะเพื่อนนะ ก็ถ้าสุมาตราไซส์นี้ครับก็อยู่ประมาณ 1,400 1,500นะครับประมาณนี้เลยผมลองไปถามมาแล้ว ถ้าอยู่ในล็อกที่จตุจักรนะราคาก็จะโดดไปเป็น 2,000 เลยนะเพื่อนนะก็ค่อนข้าง แรงนิดนึงนะ แล้วก็จะมีเสือตอแม่น้ำนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเสือตอแม่น้ำโขงอะไรแบบนี้เนาะก็จะขายถูกนิดนึงนะครับแต่ลายก็จะไม่ชัดนะ เป็นปลาธรรมชาตินะครับที่เขาจับมาเนาะก็ตัวไม่กี่ร้อยเท่านั้นนะครับ แต่ลายก็ ไม่สวยเลย ไม่ชัดเลยอะไรแบบนี้เนาะลายก็ออกมั่วๆ ก็ร้านปลาแม่น้ำบางร้านก็ขายนะครับก็แล้วแต่ความชอบอีกครับ ประมาณนี้เลย red tail ก็ตัวใหญ่ขึ้นมากนะโอ้โหครึ่งตัวของอลิเกเตอร์ไปแล้วนะครับ ก็บ่อนี้ก็หมดตู้ไปเป็น10 กว่าตัวครับ ตอนนี้ก็เหลือ กระพุงลายนะครับแล้วก็เสือตอ ตะเพียนนะแล้วก็ red tail แล้วก็ อลิเกเตอร์นะครับ ประมาณ5ตัวเนาะ ตะเพียนตัวเล็กเอาไปแยกเลี้ยงเนาะกับกดทองคำนะ ก็กดทองคำมันยังตัวเล็กอยู่เนาะมันโดนไล่นะครับผมก็เลยแยกไปเลี้ยงอีกบ่อนึงนะครับ ก็ อลิเกเตอร์ตัวเดียวนี่ก็น่าจะกุ้งประมาณ 4-5 ตัวได้แล้วอ่ะผมดูแล้ว หรืออาจจะเลยก็ได้นะเพื่อนนะ ก็กุ้งตัวหนึ่งผมก็หักประมาณ3ชิ้นนะประมาณนี้ บิให้เขากินนะครับ 3-4 ชิ้นนะครับ red tail กับ อลิเกเตอร์ก็ กินจนเจ๊งนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลยก็มาอัปเดตตู้ปลาแม่น้ำนะครับว่าซื้อเสือตอมาใหม่เนาะลายก็ ชัดเจนดีเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับไอเสือตอนี้นะมันก็ชอบทะเลาะกับพงลายนะครับชอบไล่กันอยู่2ตัวนะ ใครไปเข้ารูมันก็ไม่ได้นะมันทะเลาะกันอยู่2ตัว ประมาณนี้เลย red tail นี่กินจนท้องแบบ เหมือนแบบปลาท้องเลยอ่ะ ก็กินจุมากๆนะครับ red tail ตัวเดียวนี่ก็น่าจะประมาณ4ตัวเหมือนกันนะกุ้ง ก็ค่อนข้างตัวใหญ่ขึ้นมากครับ ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ สำหรับปลาแม่น้ำนะครับ ก็ตู้นี้ก็จะเลี้ยงกันไปเรื่อยนะครับถ้าสมมติว่าอลิเกเตอร์มันอยู่ด้วยกันได้นะครับผมก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมก็ชอบเลี้ยงปลารวมอยู่แล้วเนาะ แล้วน้องๆหลายคนเขาก็คอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับอลิเกเตอร์นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะเพื่อนๆอลิเกเตอร์ตัวไม่แพงเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็ ตัวนี้ผมซื้อมา700 บาทเท่านั้นนะครับต่อเขาเนาะ จาก 1,000 บาทนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ไซส์ประมาณ11 นิ้วถึง12 นิ้วนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็ถ้าจะเลี้ยงรวมก็
สุดยอดมาก
หาปลาที่ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวเล็กถ้าเอาลงไปนี่โดนหมดแน่นอนนะเพื่อน โอเคประมาณนี้เลย ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับกับตู้ปลาแม่น้ำรวมของผมนะ ก็คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับใครนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็ช่องผมนะครับก็จะทำเกี่ยวกับคลิปปลานะครับการเลี้ยงสัตว์นะครับใครที่ชอบการเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมไว้แล้วกันครับ